สวัสดีครับ ตอนนี้คุณดูหนังนอกกระแส reaction นะครับ หนังที่ผมจะ reaction ในคราวนี้นะคือเรื่อง DREADOUT นะครับผม ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับก็มี user ชาวอินโดนีเซียนะครับ ส่งมาให้ผมอยากช่วย reaction นะครับ ผมก็ reaction ให้ท่านแล้วนะครับผม
ก็เรื่องย่อคร่าวนะคะก็จะเกี่ยวกับ นักเรียนวัยรุ่นผู้หญิงอะไรเงี้ยไปเจอสิ่งเขาเรียกอะไรนะสิ่งเหนือธรรมชาติอะที่บ้านร้างคราวนี้มันน่าจะเป็นอารมณ์แบบวิญญาณปีศาจอะไรเงี้ยแหละ
อืม อืม
แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งก็คือนางเอกอะเหมือนจะมีพลังพิเศษที่ต่อสู้กับวิญญาณได้
อืม
เออเขาก็เลยพยายามใช้พลังพิเศษเนี่ยช่วยเพื่อน ออกมาจากตรงนั้น
อืม แต่หนังเรื่องนี้นะครับก็ดัดแปลงไปจากเกมยอดฮิตนะครับผม
ใช่
ก็ลองไปดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ หนังที่สร้างจากเกมนะครับผม
ชับ ตุ้งแชร์ปะเนี่ย
คงงั้นนะ นี่ชุดนักศึกษาปะเนี่ย
เออ
เหมือนของไทยนะ
เขาถ่ายทำไมอะ
ก็หาเพื่อนมั้งหาสิ่งลี้ลับ
ตุ้งแช่แน่นอน ไม่กล้าดู
ยังไม่เห็นอะไรเลย
Lagian masa lu mau kalah sih sama adik kelas? Kita juga harus lebih viral kali.
Iya, Ben, lu tuh udah ngomong ini dari sebulan yang lalu.
เราให้รุ่นน้องแกล้งเราไม่ได้นะเราเป็น รุ่นพี่นะเว้ย
Yang singgah di gedung itu kan?
Yes, Linda itu kenal sama jaga gedung itu.
อืม
Lo yakin si Linda teh bakalan oke?
Halo, Linda kan? Kelas 11.
ลินดาใช่เปล่าห้อง11ใช่เปล่าจีบปะเนี่ย
อืมคงงั้นนะโห
Mau gue nunggu di sini aja ya?
Kita paling sejam doang di sini. Gue
Gedung ini kenapa kosong ya?
pasti ada alasannya lah.
อ๋อนี่มันจะเหมือนแบบรับน้องปะ
ตึกร้าง
หาที่รับน้องแกล้งน้องเนี่ยเหรอ
Ini kertas kertas apa ya?
Gue ngerasa gue pernah di sini sebelumnya.
ไม่เคยอยู่ที่มาก่อนเลย
Sampurasun. Kamu mau di kolam ini.
เฮ้ย
มันมีอะไรวางไว้อยู่นะเมื่อกี้นะ
Bukan pengalaman
เหมือนคัมภีร์เวท
sakit
ไปไหน
อ้าวจมน้ำเนี่ยภายในวงเวท
Kayaknya kolam itu pintu deh. Dan harusnya kita itu nggak boleh masuk dalam pintu itu. Kenapa sih kita harus pergi dari sini?
อื ม
อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
เฮ้ย
เชี่ย
เฮีย น่ากลัวใช้ได้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ย
อืม
DREADOUT
น่ากลัวอะ
อืม
ตอนแรกรู้สึกว่า ไม่น่าจะน่ากลัวขนาดนี้นะ
อืมอืม
แต่พอแห่แรกนี่คือ
อืม
<laughs> ดูไม่ได้อ่ะกลัวอะเฮ้ยแต่ว่าเขาทำผีแบบ น่ากลัวนะ
อืม
เออทำให้รู้สึกคือมันสมจริงอ่ะแล้วมันน่ากลัวมันไม่ใช่แนวแบบตุ้งแช่แต่ผีออกมาแล้วแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีแนวหนังผีที่เป็นแบบพอผีออกมาแม่งดูแบบตลกอ่ะแต่อันนี้คือเขาทำออกมาแบบ
อืม อืม อืม
ถึงแม้จะเห็นไม่หมดทุกทุกตัวนะ
อืม
แต่รู้สึกว่าตัวแรกก็คือหลอนแล้วอ่ะ
อืม
เออ
สำหรับผมนะครับก็คิดว่า นี่เท่าที่ผมดูเนี่ยผมเดาว่ามันเหมือนกับพวกนางเอกเนี่ยมันไป คงไปท่องมนต์อะไรสักอย่างมันทำให้เหมือนแบบหลุดไปอยู่อีกมิติหนึ่งนะ แล้วเป็นมิติที่แบบมีแต่ผีสางอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าการทำ Special Effect ของเขาเนี่ยโอ้โหมันล้ำนะ คือมันฝีมือดีเลยนะครับผมมันรู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
ไม่ได้ลอยอ่ะ <laughs> ไม่รู้สึกว่าทำดีเลยอ่ะ
อืมใช่ อืม
แล้วมันเหมือนกับว่าหนังอินโดเนี่ยผมสังเกตมาหลายเรื่องนะมันจะไม่ได้พยายามจะทำเป็นเลียนแบบเหมือนหนังฝรั่งนะคือมันยังมีความเป็นแบบหนังผีของเขาเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่อง
อ่า
ชุดแต่งตัว
อืม
เพราะผมเห็นอยู่แวบหนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นชุดแดงๆซึ่งผมก็เดาว่ามันน่าจะเป็นชุดของประจำแบบชาติอินโดนีเซียอะไรเงี้ย
เหมือนมีแบบใส่ผ้าถุงด้วยป่ะ
ใช่ก็เลยคิดว่ามันก็เป็นชุดประจำชาติเขาหรือเปล่าซึ่งเอ้ยมันหลอนนะแล้วไอ้ฉากที่มันเหมือนหันมาฟุบฟับฟุบฟับคือจังหวะการตัดต่อหรือว่าการถ่ายภาพของมันเนี่ยผมรู้สึกมันมีความ
อืมอืม
create มากๆเลยนะ
อืม
ผมเห็นอยู่แวบหนึ่งที่เหมือนเป็นฉากที่เหมือนว่าเป็นกล้องแทนสายตาได้เหมือนแบบเอาขวานจามอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยการตัดต่อของมันนี่มันทำออกมาดีนะแบบ sound เพลงหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ซึ่งถ้าใครสายหลอนๆสายหนังสยองขวัญนะครับผมว่าก็ลองไปหาดูกันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าดูที่ไหนเหมือนกันนะ
<laughs>
แต่ผมว่ามันน่าสนใจมากนะ อุตสาหกรรมหนังอินโดเดี๋ยวนี้มันเจ๋งนะครับผม
อืม
ไม่แพ้ไทยนะครับตอนนี้
ครับ
แล้วเพื่อนๆที่ชอบหนังแนวสยองขวัญเนี่ยดูหนังเรื่องนี้แล้วเป็นไงมั่งครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถ้าท่านไม่ชอบดูหนังนอกกระแสนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ
ครับ
ส่วนคลิปนี้ผมโอมครับ
ฝ้ายค่ะ
ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ